สวัสดีครับวันนี้ก็จะพามาเรียนรู้ดูเส้นวาสนากันต่อนะครับจากที่ความเดิมตอนที่แล้วที่ทิ้งค้างไว้ใน เส้นวาสนาที่57นะครับ วันนี้ก็จะพามาดูเส้นที่58ต่อเลยนะครับ ครับเส้นวาสนาเส้นที่58ก็คือตามภาพนี้เลยนะครับ รูปแบบของวาสนาตัวนี้จะขึ้นจากทิศทางใดก็ได้นะครับไม่เกี่ยงทิศทางนะครับ นี่คือตัวเส้นวาสนานะครับอาจจะเกิดส้นข้อมือแล้วก็เกิดจากเส้นคิดแบบนี้ก็ได้แล้วก็มีเส้นมาตัดกันนะครับ มีลักษณะเส้นมาตัดกัน เกิดเป็นกากบาทนะครับอันนี้คือจะเสียหาย วาสนาลักษณะนี้เรียกว่าวาสนา ลงทุนแล้วล้มเหลวนะครับ วาสนาตัวที่วิ่งมาตัดก็คือจากเนินวิปริตนะครับ มาชนกันแล้วเกิดเป็นเส้นกากบาทเจ้าของมือนี้นะช่วงหนึ่งจะมีความสามารถในการสร้างฐานะ ความมั่นคงให้กับตนเองได้ แต่พอมาลงทุนอะไรเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับ มันก็จะเกิดการสูญเสียเสียหายทางการเงินอย่างมากจึงส่งผลให้เจ้าตัวนี้มีหนี้มีสินตามมานะครับ เพราะจุดที่มันมาตัดกันเกิดเป็นกากบาทนะครับจากเนินวิปริตก็บอกอยู่แล้วว่ามันคือความไม่แน่นอนเพราะวาสนาไม่สามารถผ่านเส้นสมองขึ้นไปได้นะครับตอนนี้แนวของวาสนามันบอกว่าไปทางนี้เสียหายหรือว่าเดินทางนี้จะพบความเสียหายแต่ก่อนจะเกิดความเสียหายมันต้องได้มาก่อนอย่าลืมว่ามันต้องได้มันต้องดีมาก่อนถ้าเรารู้ก่อนล่วงหน้าเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงรูปแบบ หรือหยุดในช่วงนั้นๆได้นะครับหรือก็เปลี่ยนไปทำอย่างอื่นแล้วก็ไม่ต้องลงทุนเพิ่มนะครับเพราะว่าถ้าลงทุนเพิ่มแล้วมันก็จะเกิดความเสียหายตามที่ชื่อมันบอกว่าถ้า ลงทุนเพิ่มเมื่อใดมันจะเกิดความเสียหายเกิดความล้มเหลวเส้นวาสนาตัวนี้จึงชื่อว่าเส้นวาสนาลงทุนแล้วล้มเหลวนั่นเองนะครับ ครับทีนี้ก็มาดูรูปแบบของวาสนาเส้นที่59ชื่อนี้เป็นวาสนาลงทุนแล้ว ผิดหวังนะครับเส้นนี้จะพบเจอพบเห็นได้บ่อยมากนะครับก็คือมันจะมีแนวของเส้นที่ลงในง่ามช่องผิดหวังนะครับ อันนี้ช่องนี้เรียกว่าช่องหมดเปลืองนะหรือช่องสิ้นเปลืองหมดเปลืองนะครับอันนี้คือช่องผิดหวังนะครับช่องนี้ อันนี้คือช่องเสียหายนะครับ วาสนาก็จะเกิดจากที่ใดก็ได้นะครับวาสนาเนี่ย แต่แนวที่สำคัญมันจะมีตัวหนึ่งลากลงไปในช่องผิดหวังนั่นแหละนะ หรือบางคนมีแบบนี้เลยนะมาเดียวๆเลยเนี่ยลงไปแบบนี้ก็มีนะครับ อันนี้ก็ผิดหวังเสียหายนะชีวิตนี่นะชีวิตติดลบมาตั้งแต่เด็กนะ นี่คำว่าผิดหวังนะ ถ้าออกมาจากโซนครั้งนี้นะ เดี๋ยวมันจะติดลบมาตั้งแต่เด็ก ครอบครัวพ่อแม่ฐานะยากจนมาก่อนอย่างนี้นะ คือสิ่งที่คาดหวังมันก็มักจะผิดหวังนั่นแหละ คนที่มีเส้นวาสนาลากยาวลงช่องผิดหวังการแก้ไขชีวิต การดำรงชีวิตนี้ต้องย้ายที่อยู่ต้องไปหากินต่างถิ่นต่างแดนนะครับอย่าอยู่ในถิ่นเกิดนะครับวิธีแก้ไขของมันนะ อย่างจุดนี้นี่เส้นตัวนี้มันก็บอกว่าผิดพลาดแล้วเนี่ยยังมาเจอจุดนี้อีกลงทุนเท่าไหร่ก็ผิดหวังนะครับเส้นแบบนี้นะหรือต่อให้เป็นเส้นยาวๆก็เหมือนกันนะครับต่อให้เป็นเส้นยาวๆมาเนี่ยก็มีค่าของคำว่าผิดหวังมาบวกเข้ามาด้วย เรื่องการเรื่องงานนั่นแหละนะครับเรื่องการงานการเงินนั่นแหละนะแต่ถ้ามันไปลงอย่างนี้แหละมีเส้นอย่างนี้ลงนี้ อันนี้ก็เงินและหน้าที่ตำแหน่งนะคาดหวังสูงไม่ได้ตำแหน่งจะไม่สูง นะครับ ทำอะไรก็มักจะมีคนเรียกว่ามาคอยขัดแข้งขัดขานะตำแหน่งที่จะขึ้นไปได้เนี่ยมักจะมีอุปสรรคนั่นแหละนะครับ เรียกว่าให้จำไว้ว่าวาสนาใครที่ลงในช่องผิดหวังเนี่ยมันจะต้องมีคำว่าผิดหวังมากน้อยแค่ไหนล่ะ ดูที่น้ำหนักเส้นครับเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นแผ่วเส้นบางเส้นจางเส้นหนา นะครับดูให้ดีๆน้ำหนักมันจะเป็นตัวบ่งบอกว่ามากหรือน้อยนั่นเองนะครับ จึงจะเกิดคำว่าผิดหวังมากน้อยต่างกันนั่นเองนะครับนี่คือแนวรูปแบบของวาสนาลงทุนแล้วผิดหวังหรือต่อให้ไปลงทุนมันก็ต้องมีคำว่าผิดหวังอยู่วันค่ำนะครับ ครับทีนี้ก็มาถึงเส้นวาสนาเส้นที่60นะครับแนวเส้นวาสนาจะเป็นเส้นสั้นๆนะครับเกิดในลาภลำบากนะครับ ในลักษณะของการทำงานของเส้นวาสนาเส้นนี้นะครับผู้มีวาสนาเส้นลักษณะแบบนี้นะ จะทำงานที่ต้องค่อนข้างจะเหน็ดเหนื่อยใช้แรงนะครับ การเปลี่ยนงานเปลี่ยนชีวิตก็เร่ร่อนไปหลายถิ่นหลายที่อยู่เหมือนกันนะครับ ถึงมีบ้านก็ต้องออกหากินในลักษณะของการทำงานต่างจังหวัดต่างที่ต่างเมืองต่างประเทศก็แล้วแต่หรือบุญวาสนาสัมพันธ์ไปถึงนะครับข้อดีของวาสนาจุดนี้นะครับหมายถึงว่าเมื่อชีวิตพบความลำบากก็จะมีโชคลาภเข้ามาบ้างแต่โชคลาภในที่ว่านี้ ก็จะเป็นเพียงแค่โชคลาภเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ได้มีเยอะไม่ได้มีมากอะไรหรอกพอปะ เรียกว่าพอแก้ขัดไปได้นะมันยังถือว่าเป็นวาสนาที่จะส่งผลเสีย ซะมากกว่านะครับชื่อของมันแม้ว่าจะเป็นวาสนาหลักลอยแล้วก็มีโชคลาภลอยเนี่ยนะครับแต่สุดท้ายมันก็ไม่ดีเท่ากับคนที่มีวาสนาเส้นที่มันยาวๆหรอกนะครับ วาสนาแบบนี้จึงเป็นผมจึงให้ในลักษณะเป็นวาสนาติดลบมากกว่าออกไปในทางที่ลำบากมากกว่าที่จะได้ดีนั่นเองนะครับ ถ้าใครมีวาสนาแบบนี้อยู่มือซ้ายนะครับแล้วเกิดว่ามือขวานะมันอาจจะอยู่ในเส้นที่มียาวกว่านี้ขึ้นมาหรือมาโผล่ขึ้นมาได้ประมาณนี้นะ อันนี้ยังถือว่าดีนะครับยังจะเอาดีได้อยู่ในอนาคตข้างหน้านะ ก็จะมีหลักมีฐานของตัวเองได้ รวยขึ้นกว่านะครับแต่ถ้ามีแบบนี้ อย่างสีน้ำเงินนี่ทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วยังไงก็ลำบากอยู่วันยังค่ำนะครับวาสนาแบบนี้จึงให้ไปในทางที่ค่อนข้างจะเสียมากกว่าดีนะครับ แม้วาสนาเส้นนี้จะชื่อว่าวาสนาหลักลอยมีโชคลาภลอยบ้างก็ตามทีนะครับก็ยังถือว่าไม่ดีเท่ากับคนที่มีวาสนา ก็ยังถือว่าไม่ดีเท่ากับคนที่มีวาสนายาวๆขึ้นมาแบบนี้นะครับ ครับวาสนาเส้นต่อไปก็เป็นวาสนาเส้นที่61นะครับเส้นวาสนาเส้นนี้ให้ชื่อว่าวาสนาสร้างตนนอกหลักฐานแล้วได้ดีนะครับจุดสังเกตก็คือเส้นวาสนา เส้นหนึ่งก็คือเส้นสีน้ำเงินตัวนี้จะมาสั้นๆ แล้วก็เป็นเส้นขาดๆด้วยนะครับเข้าลำบากเส้นชีวิตสั้นเนี่ย ตัวนี้บอกว่าเกิดมาแล้วชีวิตมันจะต้องลำบากก่อน เส้นวาสนาที่มันดูขาดแล้วก็มีเส้นตัวนี้สีเขียวนี่เส้นสีเขียวที่ออกจากเนินหลักฐานฉีกยาวนี่คือการสร้างรากฐานจะต้องมีการโยกย้ายเมื่อบวกกับวาสนาส่วนนี้ที่มันขาดนะครับ ที่บอกว่ามันจะได้ดีมันมีอยู่2จุดที่สังเกตได้ง่ายก็คือแนวของวาสนาที่ออกจาก เนินจันทร์ตัวนี้ แล้วก็คือส่วนนี้ มันจะเป็นลักษณะของเส้นหลักฐานเข้ามาข้างในนี้ มันขาดก่อนมันเสียหายก่อนแล้วจะได้ดีในภายหลัง มันเป็นลักษณะของเส้นรุ่งเรือง ตรงปลายเส้นตรงนี้นะ ส่วนสีน้ำเงินนี้นะครับจุดนี้ก็เป็นจุดที่ดีกระทบ ชนในตำแหน่งของเส้นหัวใจ คือวาสนาการดำเนินไปของชีวิตจึงจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายการพลัดพรากไปหากินต่างถิ่นต่างแดน เสียก่อนจึงจะได้ดี ยิ่งไกลจากถิ่นเกิดเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับ ผู้มีวาสนาแบบนี้ต้องหากินต่างถิ่นนอกหลักฐานของตัวเองจึงจะได้ดีได้ความมั่นคง ฐานะการเงินที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับ ครับทีนี้ก็มาเป็นวาสนาเส้นต่อไปนะครับ วาสนาจุดที่ขีดให้ดูนี้นะครับต้นเส้นจะเป็นตามที่ขีดให้ดูนี่แหละมันจะเป็นเส้นฉีกเป็นฝอยๆคล้ายๆกับรากแก้วรากของต้นไม้นะครับ ชื่อของมันก็คือวาสนายุ่งยากเส้นลักษณะแบบนี้ก็เห็นบ่อยอยู่มักจะอยู่ในมือคนที่เป็นในลักษณะ เป็นพนักงาน รับเงินเดือนนะครับ ถ้าอยู่มือขวาก็ อยู่ในสายที่ประมาณว่า รับราชการนี่แหละตำแหน่งไม่สูงมาก นะยุ่งยากต้องทำงานทำตามคำสั่งคนอื่นเยอะถ้ามันอยู่มือขวาถ้าอยู่มือซ้ายมันจะออกแนวเป็นลักษณะ การทำงานที่ตัวเองต้อง หยิบจับยกเดินทำนั่นทำนี่ในร้านค้าร้านขายของตัวเองทั้งวี่ทั้งวันนะครับมันเลยเป็นลักษณะของการยุ่งยาก ในการทำงาน ถ้ามือขวา ถ้าเป็นงานแนวราชการมันก็จะเกี่ยวเรื่องพวกเอกสาร บัญชีพวกนี้นะครับ ถ้าเส้นยาวแบบนี้เรียกว่าความยุ่งยาก ก็สร้างฐานะของตัวเองได้สำเร็จแต่ถ้ามันเส้นมันสั้น อยู่เฉพาะตำแหน่งนี้ ยุ่งยากแล้วก็ลำบากเหน็ดเหนื่อยสารวนนะครับ มันก็จะความสำเร็จก็จะลดทอนลงต่างกันนั่นเองนะครับ นี่คือรูปแบบของเส้นวาสนารับงานยุ่งยากนะครับ ครับต่อไปก็จะเป็นเส้นวาสนาลับนะครับวาสนาลับปกปิดนะครับ ต้นเส้นนะมันจะเกิดอยู่แถวไหนก็ได้นะครับ อย่างตัวอย่างนี้จะยกให้อยู่ก็คือจุดนี้ด้วยนะครับ วาสนาไม่จำเป็นจะต้องมีเส้นเดียวนะครับมีหลายเส้นก็ได้ แต่จุดสำคัญนะ ก็คือตำแหน่งที่ขีดให้ดูมันจะมีเส้น จากจุดนี้นะเส้นสีเขียวนี้ เป็นเส้นที่วิ่งมาจากนี้วิ่งเข้าหาเส้นชีวิต ผู้ที่มีวาสนาแบบนี้นะครับตัดกันเป็นตัว A นี่นะคำว่าลับนี่คือมันตัดกันเป็นตัว A นั่นแหละนะ A ลับนะครับคือการทำมาหากินการหาเงิน มักจะเป็นอาชีพที่ไม่เปิดเผยนัก ปกปิดซ่อนเร้น เปิดเผยไม่ได้ เช่นอะไรขายหวย ปล่อยเงินกู้ ขายยาเสพติดทำสิ่งผิดกฎหมาย อะไรที่มันผิดต่อกฎหมายศีลธรรมคุณธรรมเนี่ย ก็เอาเหมือนกันนะครับ คือนั่นแหละคือมันรับแบบนั้นนะ นี่คือจุดหนึ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ ก็อย่างที่บอกไปว่ามันไม่สามารถเกิดเฉพาะจุดนี้จุดเดียวมันเกิดได้หลายจุดนะครับ ก็จะยกตัวอย่างมาให้ดูแบบนี้ คือบนดวงอาทิตย์มันก็รับเหมือนกันนะการหาเงิน สิ่งที่ได้มานะครับมันลงในช่องเสียหายเนี่ย ที่เห็นมาในจุดนี้ก็คือมักจะเป็นในลักษณะของการปล่อยเงินกู้นะครับ ก็ปกปิดซ่อนเร้นอีกนั่นแหละ เกิดเป็นเส้นสมองตัวนี้ก็คือการหาเงินการทำงาน เก่งในลักษณะของการพลิกแพลงการทำงานนะครับจุดที่มันขึ้นบนเส้นสมองตัวนี้ รูปแบบที่ขีดให้ดูนี่มีหลายรูปแบบนะครับและมันจุดสังเกตก็คือมันจะตัดกันเป็นตัว A นะครับมันจะตัดกันเป็นตัว A ไม่จำเป็นจะต้องว่าเป็น A สวยๆนะ มองดูแล้วเหมือนตัว A ก็อย่างนี้มันก็คือเข้าข่ายเป็นวาสนาลับ การทำมาหากิน มักไม่เปิดเผย แหล่งที่มาของรายได้ ถ้าอยู่บนเส้นสมองนี่จะอันตราย เพราะคนเหล่านี้จะมีความเก่งความสามารถในการทำงานสลับซับซ้อนการสับเปลี่ยน ทำสิ่งที่มันผิดต่อกฎระเบียบได้เก่งนะครับ ไม่เฉพาะเป็นเกี่ยวเรื่องของอาชีพนะครับมันหมายถึงเมียเก็บเมียน้อยด้วยเหมือนกันนะครับนะอันนี้คือว่าไปตามตำรานะครับไม่ได้ไปโทษใครนะจ๊ะ คำว่าลับในที่นี้ก็คือสิ่งใดที่มันผิดกฎหมายอะไรจะเป็นบ่อนวิ่งบ้างบ่อนไม่วิ่งบ้างนะมันก็คือสิ่งที่ไม่เปิดเผยนะ กฎหมายไม่ยอมรับนั่นแหละ แต่ทุกวันนี้บางอย่างกฎหมายก็ยอมรับแล้วนะเช่นกัญชากระท่อมอย่างนี้นะ มันก็ไม่รับแล้วนะ ใครจะค้าก็ค้าใครจะเสพก็เสพได้ละทีนี้นะพี่น้องครับวันนี้ก็เอาเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้มีเวลามาอัดคลิปมากสักเท่าไหร่นะครับส่วนคลิปต่อไปจะมีอะไรมานำเสนอนั้นก็คอยติดตามไว้นะครับกดกระดิ่งกุ้งกลิ้งไว้ด้วยแล้วกันขอบคุณมากที่ติดตามดีเสมอมานะครับ
มหัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ